สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของลุงพลทุกคนนะคะ สวัสดี FC ของนางฟ้าทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงสัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่งนะคะ สัตว์เดรัจฉานตัวนี้นะคะ สัตว์เดรัจฉานตัวนี้พยายามที่จะหาแสงนะคะ เป็นสัตว์ที่ไม่มีขนนะคะ ตัวใหญ่ๆตาเลิกตักเลิกลักเลิกลักนะ พยายามที่จะจ้องหาเรื่องแต่คน พยายามที่จะกัดแต่คนนะคะ วันนี้นะคะไปนั่งฟังของมันพูดนะคะ ไปฟังมันพูดนะคะ มันออกมาข่มขู่นะคะ ออกมาข่มขู่นายกเทศบาลนะคะ ดูความเหี้ยและก็ความเลวของมันนะคะ ออกมาข่มขู่ เพราะอะไรมันถึงออกมาข่มขู่ ก็เพราะว่ามันไม่ได้สำเร็จตามเป้าหมายที่พวกเหี้ยมันวางไว้นะคะ เป้าหมายของมันต้องการเล่นองค์ปู่ปริจิตรเพื่อทำลายวันที่ 9 ไม่ให้เกิดงาน พยายามไปรายงานนะคะ สาธารณสุขนะเกี่ยวกับโรคระบาด นี่คือมันก็เหี้ยมาแล้วนะคะ แต่นี้พยายามพอมันไม่สำเร็จ จุดเป้าหมายของมันที่ตั้งเอาไว้นะคะ มันก็ไปเรียกร้องนะคะ ไปเรียกร้องนายกเทศมนตรีนะคะ ไปข่มขู่เขาว่าระวังนะ อย่าไปเซ็นเอกสารซีซัวนะ ถ้าไปเซ็นเอกสารแบบ ซีซัวให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย นี่เราพูดภาษาบ้านนอกเนาะ มันก็ต้องการสื่อแบบนั้นแหละนะคะไปเซ็นเอกสารนะระวังนะ จะมีคดีในการติดคุกนะ นี่คือการข่มขู่นะคะ มันมีการไปข่มขู่เขานะคะ แล้วก็ข่มขู่นะคะ นายกเทศบาลไม่พอนะคะ ไปข่มขู่เทศบาล นะคะอำเภอเทศบาลกุเรือคำด้วย ดูความเลวระยำของมันนะคะ ความเลวระยำตำบอลของมันนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ออกไปร้องเรียนทุกอย่าง ผลสุดท้ายผลสรุปแล้วเนี่ย มันทำอะไรกับลุงพลไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง เพราะว่าเทศบาลเนี่ย กูถามหน่อย ไม่งั้นเขาก็คงไม่มาเป็นนายกรัฐมนตรีมาจนถึงทุกวันนี้หรอกไอ้ควาย นะ มึงไปร้องเรียนเพื่ออะไร กูถามหน่อย เพื่อต้องการเอาชนะชัยพล เพื่อต้องการให้มึงมีคอนเทนต์บาปๆเร็วๆชั่วๆแบบนี้เหรอ นะ จะได้พวกมึงนะไอ้พวก18มงกุฎทั้งหลายเนี่ย พยายามที่จะมาเกาะแกะเกาะตรงนู้นเกาะตรงนี้ เพราะว่าไม่มีคอนเทนต์ทำมาหาแดกแล้ว พยายามที่จะมาเล่นคอนเทนต์ มึงรู้ว่าลุงพลไม่ได้เอาจริง มึงก็เลยทำ แต่มึงระวังนะสิ่งที่ลุงพลชนะคดีความเมื่อไหร่ล่ะ พวกมึงระวังตัวเอาไว้ให้ดี โดยเฉพาะ ไอสัตว์เดรัจฉานที่ไม่มีขนด้วยนะคะ นะ ไอตัวนี้ตัวดี ตัวเลวตัวชั่วนะคะ เราไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ นะ มีการไปข่มขู่เขานะ กูจะบอกให้นะ แล้วเขาจำเป็นไหม นายกเทศบาลจำเป็นที่จะต้องบอกมึงไหม ไม่ว่าเขาจะไปตรวจสอบองค์พญานาคเขาจะต้องมาถ่ายทำให้คนพ่อคนแม่มึงดูไหม กูถามหน่อย ไปนั่งข่มขู่เขาเนี่ย เพื่ออะไร มีการบอกว่าการสร้างองค์พญานาคเนี่ย ไม่สมบูรณ์ นะ ไม่มีวิศวกร นะ เห็นไหมคะ ดูมันเองแล้วกันนะคะ นะ ไม่มีวิศวกร ไม่มีเรียกว่าอะไร ไม่มีเสาเข็ม ไม่มีฐาน อะ เอาแม่งทุกอย่าง เอาแม่งทุกเรื่อง พยายามที่จะล้มชัยพลให้ได้ คนอย่างมึงน่ะ มันสมควรแล้วเนี่ย ที่เขาตั้งชื่อมึงคือสัตว์เดรัจฉานไม่มีขน นั่นแหละเหมาะสมแล้วคนอย่างมึงเนี่ย แล้ววันนั้นนะคะ มันไปแจกมันนะคะไปตั้งเพจทำเพจพยายามที่จะโจมตีลุงพล บอกว่าวันที่14 15กรมป่าไม้14 15 16กรมป่าไม้มีการเลื่อนนะคะเลื่อนเข้ามาให้วันเป็นวันที่14 15 16ผลสุดท้ายมันก็หน้าแตก เห็นไหมคะ มันหน้าแตกเพราะอะไรกรมป่าไม้ออกมาพูดแล้วเป็นไงเงิบ ทุกอย่าง การที่จะไปนะการที่กรมป่าไม้เขาจะมาตรวจนะไอ้ควายกูจะบอกให้ มันจะต้องมีหนังสือ นะมันจะต้องมีหนังสือ ส่งมาให้ลุงพลก่อน มาแจ้งล่วงหน้าก่อนไม่ใช่เขาจะบุกมา เขาไม่ใช่คนร้ายไม่ใช่ฆาตกร ฮะ ไม่ใช่ว่าเป็นฆาตกรระดับโลกที่ฆ่าคนตายคือมาโดยที่ไม่มีใบอนุญาตอะไรเลยที่จะมาตรวจสอบไอ้ควาย มึงอย่างโง่สินะออกมาร้องเรียนพอFC มึงถามว่าไอ้เมื่อไหร่จะไป ทำมันให้มันน่ะอย่างนั้นอย่างนี้ มึงก็ตอบว่ามึงต้องดูก่อนนะครับผมเนี่ยไม่รู้ต้องดูเวลาก่อนไม่ใช่ว่ามันจะทำกันง่ายๆมันต้องไปรวบรวมเอกสารหลักฐานก่อนไอ้ควาย หลอกลวง FC แล้ว FC มึงก็ควายทุกคน FC มึงไม่มีสมองหรือไงทุกวันนี้นะทุกวันนี้เขาก็รู้กันแล้วมันออกมาขนาดนี้แล้วมึงยังโง่อีกเหรอ FC มึงยังไปนั่งฟังมันมึงไม่มีสมองกันเลยไอ้พวกหาเหว ฮะไปนั่งฟังมันอยู่ได้โดนหลอกโดนลวงกันแม่งหมาจริงๆ นะมันออกมาพยายามแค่ทำคอนเทนต์ ลุงพลน่ะเอกสารชัดทุกอย่างแต่มึงพยายามที่จะไปกระตุ้นเทศบาลพยายามที่จะให้เทศบาลลงมาตรวจ องค์พญานาคต้องการล้มพญานาคองค์ปู่ปริจิตรมึงนี่สารเลวจริงๆเลยนะ กูงงใจกับพวกมึงจริงๆเล่นแม่งทุกวัน ถ้าถามว่าไม่ต้องใส่ใจมึงก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่ามึงไปร้องเรียนที่เทศบาลไปข่มขู่เขาพวกกูก็รับความสันดานของมึงแบบนี้ไม่ได้เพราะว่ามึงสันดานเกินความเป็นคนไปแล้ว นะมึงไม่เคยให้เขามีที่ยืนในสังคมแต่พวกมึงเคยหันไปมองตัวเองมั่งหรือเปล่าว่าตัวเองโคตรชั่วขนาดไหนนะออกมาดิ้น นะอีหมาดำอีกตัวหนึ่งอีสัตว์เนี่ยนะไอ้กากอีกตัวหนึ่งเลวเลวพอกันหมดนี่บอกได้เลยนะคะ พวกมึงไม่เคยพัฒนาและก็อีรูหลวมพวกนี้เลวเลวในกมลสันดานกันหมดทุกคนพยายามที่จะเรียกร้อง FC พยายามเรียกร้องสติกเกอร์สติกเกอร์เป็นเหตุนะพยายามแย่งกันนะผลสุดท้ายเป็นยังไงทำอะไรลุงพลไม่ได้สิ่งที่ลุงพลออกมาสาบานระวังพวกมึงเนี่ยจะเหมือนในคำสาบานของลุงพลเพราะว่าอะไรรู้ไหม คนที่มายุ่งกับลุงพลถ้ามันไม่เป็นความจริงขอให้มึงตกนรกหมกไหมไอ้คนที่มากล่าวหาเขาว่าเป็นฆาตกรก็ขอให้มันจมดินตกนรกหมกไหมเช่นเดียวกัน กูก็ขอให้มันตกนรกหมกไหมเหมือนกันเพราะว่าคนเลวๆอย่างพวกมึงเนี่ยไม่สมควรมีที่ยืนในสังคมด้วยซ้ำ นะไอ้หัวไม่มีขน เมื่อไหร่มึงจะหยุดความเลวของมึงกูถามมึงแค่นี้ เลวเลวไม่ธรรมดานะคะ FC ชั่วด้วยกูจะบอกให้
ฝนตกพรำพรำคิดถึงเธอจังคนดี ป่านชะนี้น้องนางของพี่ คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า จากกันคราวก่อนยังห่วงอาวรณ์หัวใจน้องนาง เกรงรักสองเราจะร้าง ยามที่เราไกลกัน คิดถึงประจำคิดถึงทุกวันเลยน้อง ไม่ได้เห็นหน้าชมบางอ่อนรำร้องหาเธอรำไป ยามตัวไกลห่างหัวใจห่างในจะสามไหว หยาดน้ำตาเธอหลั่งไหลครั้งที่ลาไกล ยังจำไม่ ลืม ทูลหัวรู้ตัวหรือเปล่าดี ว่ายังคงมี คนที่เขาคิดถึง ตรวจดูหัวใจ เธอสิว่ามีพี่ไหม ตรวจดูให้รู้ความใน หัวใจเธอมีเพียงฉัน ฝนตกพรำพรำนอนหลับก็ฝัน ถึงน้องปรารถนาเธอเป็นคู่ครองขอมีเพียงเธอเถิดจัน ถึงวันเดือนผ่านไม่อาจลืมกันแม้เพียงนาที จะรักเธอไปอย่างนี้จนชั่ ชีวีตราบวันสิ้น โลก ทูลหัวรู้ตัวหรือเปล่าดี ว่ายังคงมี คนที่เขา คิดถึง ตรวจดูหัวใจ เธอสิว่ามีพี่ไหม ตรวจดูให้รู้ความใน หัวใจเธอมีเพียงฉัน ฝนตกพรำพรำนอนหลับก็ฝัน ถึงน้องปรารถนาเธอเป็นคู่ครองขอมีเพียงเธอเจ็บจันทร์ ถึงวันเดินผ่านไม่อาจลืมกันแม้เพียงนาที จะรักเธอไปอย่างนี้จนชั่วชีวีตราบวันสิ้น โลก
กราบขอบพระคุณมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพลงของพี่ภัครพลด้วยนะคะ ขอบพระคุณ FC ทุกคนนะคะ คนที่ทำชั่วนะคะ มันก็จะได้ในสิ่งที่ตอบสนองของมันก็คือ มึงทำชั่ว ไอ้หัว ไม่มีขน ไอ้สัตว์เดรัจฉานตัวนี้นะคะ มันไม่ตายดีหรอกค่ะ บอกได้แค่นี้แหละค่ะ กราบสวัสดีขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยค่ะ